ให้ดูชื่อคนที่มีชื่อเสียงซึ่งติดโควิดแล้วโทษทีไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็หายเนี่ยอาจจะมีคริสคริสตี้คนเดียวซึ่งเขาเขามีปัญหาโรคอ้วนน่ะแล้วความเสี่ยงโอกาสที่จะเจ็บหนักสาหัสตายมันก็คงจะมีแต่ว่ายกเว้นคริสคริสตี้คนอื่นเนี่ยติดแล้วก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือมีอาการแป๊บเดียว มีอาการสั้นกว่าเวลาคนป่วยเป็นหวัดใหญ่ซะอีก มีอาการอ่อนกว่าคนซึ่งป่วยเป็นหวัดใหญ่ซะอีกถ้าร่างกายแข็งแรงนะถ้าร่างกายไม่แข็งแรงอีกประเด็นหนึ่ง ใครบ้างนะผมเริ่มที่ ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีของเราเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยท่านดรทักษิณชินวัตรก็ติดโควิดไปแล้วแล้วก็หายไปแล้ว เคลลี่แอนคอนเวย์เนี่ยที่ปรึกษาทรัมป์ติด แล้วก็กำลังจะหายไม่มีอาการเลยคิมเบอร์ลี่กิลฟอยล์เนี่ย เป็นว่าที่ลูกสะใภ้คนใหม่เป็นภรรยาคนที่สองว่าที่ภรรยาคนที่สองของดอนจูเนียร์ติดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็หายแล้ว แล้วหายแบบไม่เป็นเลยเลย โฮปฮิกส์นี่กำลังจะหาย โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์ First Lady มาเลเนียมาเลเนียทรัมป์ก็มาเลเนียทรัมป์แทบจะไม่มีอาการเลย เพราะเธออายุน้อยน้อยกว่าทรัมป์น้อยกว่าเยอะ แต่คริสตี้เนี่ยอดีตผู้ว่านิวเจอร์ซีย์อันนี้เขาเขาอ้วนมากก็อาจจะ มีความเสี่ยงสูงหน่อยแต่ว่าระดับประมุขของรัฐ ระดับ elite ชนชั้นนำเจ้าชาย อัลเบิร์ตแห่งโมนาโก Prince Albert of Monaco ก็ตอนนั้นก็ติดโคโรนาก็ไม่เป็นอะไร เจ้าฟ้าชายชาร์ลส์ติดโคโรนาแล้วก็ไม่เป็นอะไร ไอดริสเอลบาทำตัวเป็นเหยื่อพูดนู่นพูดนี่โอ้โหบ่นนู่นบ่นนี่ถึงเวลาตัวเองไม่เป็นเลยเลยติดโควิดไปไม่เป็นอะไรเลยอาการเบามาก พอหายแล้วก็ไม่เป็นข่าว จัสตินทรูโดนายกแคนาดาติด แล้วก็ไม่เป็นเลยเลยอาการแป๊บเดียว แต่พอหายแล้วไม่เป็นข่าวไงฮะ เอานักบาสไหมฮะเควินดูแรนต์เนี่ย เควินดูแรนต์ เอ็น บี เอ New Jersey Nets ก็ไม่เป็นเลยเลย มีเพื่อนร่วมทีมอีกสามคนที่ที่ติดไปก็ไม่เป็นอะไรเลย แคมนิวตันนักฟุตบอลเนี่ย quarterback ชื่อดัง ใน เอ็น เอฟ แอล เนี่ย ก็ติด แล้วก็ไม่เป็นไรเลย เพราะฉะนั้นเวลาคนบอกว่าเห็นไหมล่ะทรัมป์ติดแล้วสมน้ำหน้าดูมันอะไรเงี้ย โทษทีฮะจะหายแล้วฮะ อีกสองวันก็หายแล้วฮะ วันนี้ก็กลับไปทำงานแล้วเนี่ยอาจจะทำงานจากโรงพยาบาล Come on time to get over the fear เลิกกลัวได้แล้ว